วิธีที่เรานึกถึงคนอื่นมีผลกระทบต่อวิธีที่เขาจะคิดถึงเรา ทุกคนเป็นตัวแปรให้เกิดอนาคต จินตนาการเกี่ยวกับอนาคตเข้มข้นไปในทางใด อนาคตก็ถูกดัดแปลงไปในทางนั้น แต่ละคนเป็นฟันเฟืองที่ใหญ่เล็กต่างกันก็จริง แต่แม้ฟันเฟืองขนาดเล็กที่สุดก็ถูกวางตำแหน่งไว้อย่างมีหน้าที่และมีผลกระทบต่อฟันเฟืองใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับตน ไม่มีฟันเฟืองใดในกลจักรใดที่ไร้ความหมาย การแผ่เมตตาแบบพุทธเป็นข้อพิสูจน์ที่รู้เฉพาะตนว่า วิธีที่เรานึกถึงคนอื่นมีผลกระทบต่อวิธีที่เขาจะคิดถึงเรา เมื่อใดก็ตามที่จิตความเป็นกุศลหนักแน่น เช่นหลังสวดอิติปิโส หลังนั่งสมาธิ หรือหลังเดินจงกรม หากอาศัยจิตแบบนั้นน้อมนึกถึงศัตรู ศัตรูในใจเราจะดูเป็นมิตรมากขึ้น ถ้าทำต่อเนื่องไม่เกินสามวัน ก็จะเห็นผลเกิดขึ้นในความจริงด้วย เช่น ท่าทีของเขาหรือเธออ่อนโยนลง ดูเหมือนเขาหรือเธอมีกระใจพูดกับเราในทางดีขึ้น ในทางตรงข้ามสุดขั้ว เมื่อใดก็ตามที่ระดับความอาฆาตแค้นเข้มข้นสูงสุด แล้วครุ่นคิดทำลายล้างหรือสาปแช่งใคร เขาจะดูเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งในใจ และดูเลวที่สุดในโลกสำหรับเรามากขึ้นทุกวัน แต่ละคนมาปรากฏเป็นมโนภาพในใจคุณ ด้วยใบหน้า น้ำเสียง และวิธีแสดงออกของเขา แต่ตัวการสร้างจินตนาการให้เขาเป็นมิตรหรือศัตรู คือวิธีคิดของคุณเอง สายสัมพันธ์ก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นเข้มข้น ตามวิธีต่างฝ่ายต่างคิดถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นไปในทางเกื้อกูล ในทางแข่งแย่งชิงดี ในทางเป็นครอบครัวเดียวกัน ในทางเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน กรรมเก่าบันดาลให้ใจไหลไปทางหนึ่งได้ แต่กรรมใหม่ก็หักเหให้เบี่ยงไปอีกทางได้เช่นกัน